วันนี้เราก็จะนำหมา ของวัดนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรตาย เราก็จะนำร่างของเขาไป ฝังนะคะ เมื่อเช้าพระอาจารย์ท่านทำพิธีให้แล้ว นะคะ เขาก็เหมือนเรานะคะ ได้ออกจากตรงนี้ไปแล้วจิตวิญญาณเขา ปุย
ห่อไปทางไหนครับ ห่อไปทางนี้